ซึ่งปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีอาการสึกหรอนะครับจะมีอาการสึกหรอตามอายุการใช้งานมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกค่ายแหละนะครับทุกท่านแต่ไม่รู้เป็นไรเราจับจุดได้อะเฉพาะค่ายนี้หรือว่าเรา อาจจะใช้ชีวิตอยู่กับค่ายนี้นะครับเราอาจจะอยู่กับค่ายนี้มานานนะครับเราก็เลยมองว่ามันเกิดปัญหาบ่อยๆก็คือลูกปืนมักจะหลวมนะ นอกจากเรื่องของลูกปืนสเตอร์เบอร์ 6004 หลวมแล้วนะครับทีนี้มันก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกท่านนะก็อยากให้เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะผมจะโยกสเตอร์ไปด้านหน้าด้านหลังแบบนี้นะให้เราดูดีๆเห็นไหม ดุมล้อมันอยู่ที่เดิมนะดุมล้ออยู่ที่เดิมแต่ว่าสเตอร์มันขยับได้เห็นไหม นะครับตรงนี้นะครับวิธีการแก้ไข นะครับ แก้ไขถามว่าแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้นะครับง่ายๆเลยนะครับตรงนี้จะมียางดุมอยู่4ก้อนนะครับเวลาเรา เจอปัญหามันหลวมแบบนี้กับรถเพื่อนๆนะครับ ให้เราถอดออกมาแล้วก็กลับด้านนะครับกลับด้านยางทั้ง4ก้อนหรือว่ายางดุมสเตอร์นะครับกลับด้านเลยนะครับมันจะแน่นขึ้นนะครับหรือใครมีกระตังก็ซื้อเปลี่ยนใหม่เลยนะครับทุกท่านก็แล้วแต่งบประมาณนะครับอันนี้ นะครับสาเหตุที่มันทำให้ชุดนี้มันสึกหรอ นะครับมันก็เกิดมาจากเรื่องของ ยางดุมนี่แหละมันหลวมก่อนยางดุมมันสึกหรอมันหลวมนะครับทุกท่านพอมันหลวมแล้วทีนี้เวลาที่ เราเข้าเกียร์เราออกตัวรถเรากระชากอะไรแบบนี้มันจะเกิดการดึงรั้งนะครับเกิดการดึงรั้ง นะครับมันก็เลยไปกินลูกปืนสเตอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ รุ่นอื่นนะครับที่เป็นดุมสเตอร์ที่เป็นแกนดุมสเตอร์แกนสั้นนะครับที่เป็นแกนสั้นสวมเข้าไปในดุมล้อเนี่ยที่เป็นแกนสั้นหลวมทุกค่าย นะครับหลวมทุกค่ายแต่ จะมีในตระกูลของโนวา5เกียร์ในตระกูลของโนวานะครับมันจะเป็นแกนยาวสวมเข้าไปนะสวมเข้าไปภายในดุมล้อตัวนี้จะไม่มีอาการโยกซ้ายโยกขวาจะไม่มีอาการคลอนจะไม่มีปัญหาเรื่องของ ลูกปืนล้อหลวมลูกปืนล้อแตกแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของยางดุมนะแต่รุ่นอื่นๆนะ ตระกูลเวฟก็เหมือนกันนะครับตระกูลเวฟก็ยังคงมีปัญหาเรื่องของนี่แหละจุดนี้เหมือนกัน นะ6203ก็ได้เปลี่ยนบ่อยๆนะเปลี่ยนบ่อยๆเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเกิดการดึงรั้ง นะครับทุกท่านเอานะครับเดี๋ยวผมทำการถอดล้อออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าข้างในนะครับลูกปืนเบอร์ 6004 เราจะทำการเปลี่ยนได้อย่างไรนะครับแล้วก็วิธีการกลับด้านลูกยางนะครับยางดุมล้อยางดุมสเตอร์เราจะกลับยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับผมเพื่อนๆพี่น้อง FC ครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ตรงนี้ก็คือดุมสเตอร์หลังนะครับ ที่เราทำการถอดออกมา ตรงนี้จะเป็นซิลนะดำๆตรงนี้เป็นซิลนะครับ มีบูชแกนกลางนะครับเราตีบูชแกนกลางสวมลงไปเลย มันก็จะหลุดออกนะครับ เมื่อเราตีเอาบูชแกนกลางหลุดลงไปข้างหลังแล้วนะครับ นี่บูชตัวนี้มันสวมไว้เฉยๆนะตีฝั่งโน้น มันก็หลุดออกมาทีนี้เราก็ตีลูกปืนย้อนกลับลงไปนะครับ ตีลูกปืนย้อนกลับลงไปนะครับ ลูกปืนมันก็จะหลุดออกนะครับ อันนี้เห็นไหมมันหลวมเห็นไหม นี่นะครับ มันหลวมแบบนี้นะครับ ทุกท่านนี่นะครับ มันเป็นโรคมันเป็นเรื่องปกตินะครับ มันเป็นเรื่องปกติของรถทุกรุ่นทุกค่ายนะครับ ที่มันจะสึกหรอตามอายุนะครับ เพราะว่า ในมุมมองเรามองว่าไอ้แกนตัวนี้มันสั้นมันไม่เหมือนของตระกูลโนวา5เกียร์นะครับโนวา5เกียร์แดดโซนิกตัวนี้มันจะยาวนะครับ พอมันยาวมันสวมเข้าไปภายในดุมล้อเยอะมันไม่มีระยะแกว่งระยะให้ตัวนะครับ มันจะแน่นดีนะทีนี้ นะครับเรื่องลูกปืนสเตอร์เปลี่ยนเหมือนกันเลยยามาฮ่าฮอนด้าซูซูกิคาวาซากิเปลี่ยนเหมือนกันเลยนะ เอาวางลงเนี่ยเอาวางลงในจุดที่เป็นรูนะครับ แล้วก็ตอกลงไปเลย มันก็จะหลุดออกนะครับ ทุกท่านนะมันก็จะหลุดออกส่วนบูทตัวนี้ท่านก็ตีออกอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอกออกอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันบูท ตัวนี้ห้ามลืมนะถ้าลืมใส่มันจะหลวมนะครับ ทุกท่านนี่ตัวนี้บูทตัวนี้ นะครับ ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของอาการดุมล้อหลวมนะยางดุมหลวมเนี่ยหลวมแบบนี้นะ ในกรณีที่มันหลวมแบบนี้นะครับ ในกรณีที่มันหลวมแบบนี้ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ให้เราทำการกลับด้านตรงนี้ นะกลับด้านตรงนี้เห็นไหมตรงนี้มันจะหน้าเรียบนะครับ ตรงนี้มันจะหน้าเรียบนะครับ มันเรียบเห็นไหมหน้านี้เรียบนะ พอเราเอาขึ้นมานี่เห็นไหมหน้านี้มันจะนูนเห็นไหม หน้านี้มันจะนูนนะ ให้เราสังเกตดูตรงนี้ดูตรงขอบดีๆนะดูตรงขอบนะเห็นไหม เห็นไหม มันหลวมทีนี้บางคนบางท่าน อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันหลวมกลับด้านไปมันก็หลวมเหมือนเดิมสิ จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ จริงๆมันไม่ใช่มันเป็นลักษณะ เฉียงแบบนี้นะครับเฉียงแบบนี้นะครับมันเป็นลักษณะเฉียงแบบนี้เมื่อเรากลับด้านลงไป นะครับ อันนี้หน้าเรียบนะเห็นไหมหน้าเรียบนะอันนี้หน้านูนนะครับหน้าเรียบหน้านูนต่างกันเห็นไหม เราเอาหน้านูนขึ้นบนเอาหน้าเรียบลงด้านล่าง เราต้องได้ดันลงไปเห็นไหม เราดันลงไปนะครับ ทีนี้มันจะแน่นแล้วเห็นไหม มันไม่ขยับนะแต่ตัวนี้มันขยับได้เห็นไหม นี่ก็คือความแตกต่างนะครับ เราลงไปตรงนี้มันก็เป็นรูอยู่แล้วแล้วก็ตัวนี้ดันลงไปเลยนะครับเรากลับทั้ง4ตัวเลยนะครับ กลับด้านทั้ง4ตัวเลยนะครับตรงนี้นะ นะครับโอ้ยมันติดโอลิงนะมันติดโอลิงตัวนี้โอลิงกันน้ำ นะครับเรากลับด้านทั้ง4ตัวเลยนะครับทีนี้เมื่อเรากลับด้านทั้ง4ตัวเวลาเราขันบีบเข้าไปตัวนี้มันก็จะยุบตัวลงไปนะครับแล้วก็มันก็จะบานออกซ้ายขวาด้วยนะครับมันก็จะแน่นกว่าเดิมนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นแนวทางนะครับที่เรานำมาฝากเพื่อนๆนะครับในวันนี้นะอันนี้ผมจะลองกลับ2ตัวก่อนๆนะ เวลาเรามีน้อยนะครับเราจะกลับด้าน2ตัวฝั่งตรงกันข้ามนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปให้ทุกท่านได้ดูนะว่า มันจะ ขยับได้ไหมนะครับตรงนี้เรากลับนะตัวนี้กับตัวนี้นะเรากลับด้านแล้วนะ ดูดีๆ ทีนี้เราก็จะวางตัวนี้ลงไปตามปกตินี่แหละ เนี่ยนะครับ ขนาดเอาลงมันยังได้ดันลงเลยนะครับมันก็จะแน่นแล้วนะครับเนี่ย นะครับมันก็จะไม่ขยับแล้วมันไม่ขยับแล้วนะครับอันนี้ลงยังไม่สุดนะ นี่นะครับ เวลาเราขันเพลาล้อบีบเข้าไปมันก็จะบีบเข้าไปอีกนะครับมันก็จะแน่น นะครับ ถามว่าตัวนี้แพงไหมถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับชุดหนึ่งก็ไม่กี่ตังค์นะครับเนี่ยนะ ตรงนี้ชุดหนึ่งไม่กี่ตังค์สามารถ ซื้อใส่ได้นะครับกำลังทรัพย์ท่านมีเพียงพอแน่นอนแต่บางที่นะครับเราก็ลืมที่จะไปซื้อมานะครับทุกท่านนะเวลาเปลี่ยนสเตอร์ก็ควรที่จะเปลี่ยนยางดุมพวกนี้ออกด้วยนะครับถ้าเราได้ถอดก็เคลียร์ระบบเบรกด้วยก็แล้วกันนะครับเอาละนะครับในคลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่น้อง FC นะครับเพียงเท่านี้ นะครับสวัสดี FC ครับ